มีใครเคยได้ยินคำด่าที่ว่า ไอ้หน้าปลาจวด กันบ้างหรือเปล่า คิดว่าทุกคนคงจะคุ้นเคยคำนี้กันเป็นอย่างดีนะคะ แต่รู้ไหมว่าปลาจวดมันหน้าตาเป็นยังไง ไปค่ะ วันนี้โอชินจะพาไป ตกปลาจวดในประเทศญี่ปุ่นนะคะ ทริปนี้เราจะนั่งเรือไปตกปลากันกลางทะเลนะคะ แต่ก่อนอื่นกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ ทุกคนก็จะต้องตุนเสบียงแล้วก็กินกินกินเพื่อเก็บแรงไปตกปลาค่ะท่าดา ตอนนี้เราได้ขึ้นเรือกันมาแล้วนะคะ เพื่อเตรียมตัวไปออกล่าปลาจวดกันจ้า และสำหรับเหยื่อที่เราจะใช้ในการล่าปลาจวดวันนี้นะคะ ก็คือเพรียงทะเลค่ะ ส่วนทางด้านนี้นะคะที่เห็นไม่ใช่เหยื่อนะคะ แต่เป็นน้องตะนักศึกษาปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยชื่อดังกลางกรุงโตเกียวนะคะ เป็นหนึ่งในผู้ร่วมทริปของเรา ตอนนี้เราอยู่บนเรือกันแล้วนะคะ ก็เตรียมพร้อมที่จะออกเดินทาง เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำสมาชิกอีกท่าน สาวสวยท่านนี้นะคะ มีชื่อว่าพัด เป็นสถาปนิกสาวพราวเสน่ห์ และตอนนี้นะคะ เรือก็ได้แล่นสู่ท้องทะเลในญี่ปุ่นแล้วนะคะ เตรียมจะตกปลากันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ทุกคนก็คือเตรียมเบ็ด แล้วก็เตรียมคันรอกออกมานะคะ เพื่อที่จะโยนลงไป แล้วเขาก็บอกว่าให้โยน แล้วก็โยก โยก โยก ชัก ชัก โยก โยกนะคะ และแล้วน้องตะก็ได้ปลาตัวแรกของหล่อนขึ้นมานะคะ นี่ก็คือโฉมหน้าปลาจวดนะคะ นี่คือเป็นครั้งแรกที่ทุกคนเห็นหน้าตาของปลาจวดค่ะ โอ้โห คือตกมาตอนแรกก็คือนี่เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของทุกคนนะคะ เอาปลาออกจากเบ็ดไม่ได้นะคะ ต้องมีผู้ช่วยเล็กน้อยนะคะ นี่สาวสวยของเราก็คือต้องพยายามอย่างหนักนะคะ เพราะว่าทีมเราตกไปได้แล้วหนึ่งตัว ทีนี้คนต่อไปจะเป็นใครนะคะ น้องตะนางตกได้นางก็ยังจะพยายามต่อนะคะ คือไม่ให้ขายหน้าทีมไทยนะคะ เราจะต้องสู้ญี่ปุ่นที่นั่งอยู่บนเรือให้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะตกได้เป็นคนต่อไป แน่นอนค่ะ คนคนนั้นไม่ใช่โอชินนะคะ ก็เป็นพัดนั่นเองนะคะ ได้มาแล้วหนึ่งตัวนะคะ เป็นไซส์ที่กำลังพอดีมือเลย แล้วก็แน่นอนว่าเอาออกเองไม่ได้นะคะ ต้องมีผู้ช่วยทาราตัวที่สองนะคะ ยังตกได้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ เก่งมาก ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวแรกเยอะเลย คือก็ยังงงว่าปลาจวดมันหน้าตาทุเรศตรงไหนวะ ทำไมคนจะต้องพูดว่าไอ้หน้าปลาจวด น้องก็ดูหน้าตาน่าทะนุถนอมนะ ไม่เห็นจะน่ารังเกียจเลยอะ แถมรสชาติเนี่ยจะเป็นยังไงต้องดูให้จบคลิปนี้นะคะ และถึงแม้ว่าพวกเราจะเริ่มตกกันได้แล้วนะคะ พวกเราก็ยังคงเอาเบ็ดออกจากปากปลาไม่ได้นะคะ <laughs> มันเป็นอะไรที่แบบน่ากลัวแบบยากน้องกระโดดกระโดดน่ากลัวมาก แต่แล้วนะคะ คนที่จะตกได้คนต่อไปก็คือโอชินเอง <laughs> มาแล้วค่ะ น้องตัวใหญ่ไม่เบานะคะสำหรับตัวแรกจุกๆหนักๆไปเลย ปลาที่เราตกได้นะคะ เราจะต้องเอามาใส่ในถังแล้วก็ตัดเหงือกออกคือเหมือนฆาตกรรมมันทันทีเลยอะ เออ เพื่อที่แบบจะคงความสดมันละมั้งคะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเพราะว่าคนญี่ปุ่นก็คือจัดการมาตัดเหงือกน้องให้เลยอะน้องก็คือลอยตุ๊บป่องอยู่ในถังเป็นที่เรียบร้อยนะคะ และแล้วเราก็จะต้องเดินทางกลับกันนะคะ สภาพตอนขากลับก็จะประมาณนี้ คือเราอยู่ในเรือทั้งวันเลยอะแบบเช้ายันบ่ายแบบเกือบจะเย็นเลยนะคะ ทุกคนก็คือเหนื่อยล้ามากนี่คือเป็นเป็นไกด์นะคะไกด์ ผ่านไปไม่นานนะคะ เรือก็กำลังจะเทียบท่าแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมานับจำนวนปลาเพื่อจะแบ่งกันเอากลับบ้านแล้วก็ทำกินกันที่นี่ด้วยท่าดานี่ก็คือจำนวนปลาที่พวกเราสามคนตกได้นะคะ ทีมไทยนะคะ แต่มาดูทีมญี่ปุ่นกันก่อน ทีมญี่ปุ่นคือแน่นมากอันนี้สองคนนะ <laughs> นี่ก็คือเราจะเอามาทำเป็นอะไรเดี๋ยวรอดูกันนะคะ แน่นอนนะคะว่าทีมไทยแล่ปลาไม่เป็นแน่นอนนะคะ ก็จะต้องเป็นคนญี่ปุ่นที่จัดการให้กะเหรี่ยงอย่างเรานะคะ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบที่ทำกินนะคะ นี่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 เมนูที่เราจะกินก็คือ ง่ายๆ คือเมนูปลาจวดซาชิมิ <laughs> แร่กันสดๆเลยนะคะ คือแล้วก็มันจะมีส่วนที่เป็นไข่ปลาเนี่ยเขาก็จะเอาออกแต่ไม่ทิ้งนะคะ ก็คือเก็บไว้ประกอบอาหารชนิดอื่นๆนะคะ แต่มันก็จะมีคนไม่กินนะ ก็ให้คนที่กินเอากลับบ้านไป เราก็จะมาเริ่มชิมกันนะคะว่ารสชาติของซาชิมิปลาจวดมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาถามพัดกันดีกว่า คือดูจากสีหน้าแล้วหืม เมื่อกี้เธอบอกว่าอะไรนะ อ๋อ ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าได้อยู่หรอ หรือยังไง ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้ อ่ะ อร่อยอยู่จ้า ก็รสชาตินะโอชินจะบอกว่ามันคล้ายๆเนื้อปลากระพงอ่ะ เออ แบบไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ กินซาชิมิก็พอได้ ยังไงถ้าเพื่อนๆมีโอกาสได้มาเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ ก็มาลองประสบการณ์ตกปลากลางทะเลกันดูนะคะ